จูมนี่
กำเต็มมืออาญา
ใหญ่คักเนาะจ้ะ
งามแฮะ งอกเหลืองเด้อครับเหลืองจนสมเนาะน้องเพื่อน
จ้ะ เป็นเงาเลย
งามครับ
ขาวเด้อจ้ะ
พี่สองดอกน้ำหมายพูนไข่มัน ไข่ครับ อ๋อ คือโผด ใหญ่คักใหญ่แน่
ขาเป็นขาเนาะจ้ะ
ขาเป็นขาดอกเป็นดอกเลย
ดอกเนาะ
เอ้าว่าแต่สิบ่ได้บายของใหญ่มื้อนี้
ดอก
บายแล้วครับของใหญ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม ทุกท่านทุกคนครับผมเขาป่าครับผมมื้อนี้ก็ มารอเบิ่งไม้ว่านเนาะ เพราะว่าบ่ทัน <laughs> มั่นใจครับว่ามันออกหรือบ่ออกเนาะเพราะว่าฝนก็เร่งแห้งครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ฝนตกคือเก่าเนาะจ้ะ
ครับตกเบิดมือเลยครับเฮ็ดก็จักสิเป็นจังไดก็ต้อง
ไปลุ้นไปชมนำกันเนาะจ้ะ
ครับผมเขาป่าหาเฮ็ดน้ำลูกน้ำหลานอีกครับผม
ไปจ้า
ไปครับให้เป็นลูกในบ้านเป็นหลานในสวนในเด้อครับผมไปทางพุ่นล่ะครับทางหลังน้องเพ่นยาวเลยมื้อนี้
ละโงก
ละโงกขาวหน่อยครับผม
แต่ว่า
พันหน่อยพันหน่อย
พันหน่อยล้างง่ายเนาะจ้ะ
ล้างง่ายเด้อครับ
จูมเห็ดละโงกขาวเด้อจ้ะ
ไข่ผมว่า
ไข่
เบิ่งคักๆเด้อครับคือก้อนหินนี่
สีเดียวกันเนาะจ้ะ
<laughs>
ละโงกขาว ดอกมันจะออกเหลืองๆเนาะจ้ะ
ดอกหน่อยบ่ต้องเอาเด้อ
ละโงกขาว
พูดทั้งเทิงเห็นอยู่ ซองไข่ อันนี้ทั้งไตไปตอง ไปเอาทั้งเทิงเลย ฝนตกเบิดคืนสอดแจ้ง
จ้ะกำลังเป็นไข่เนาะจ้ะ
ครับ ตกขนาดช่วง
เปื้อนขี้ดินแน่เนาะจ้ะ
ครับ ล้าง
แต่ว่าก็ล้างง่าย
ล้างง่าย เอาน้ำอุ่น คันอยากให้ง่ายแห้งต้มให้น้ำเนาะต้มน้ำ เฮ็ดให้น้ำอุ่นๆ ขาวขาวอมเหลือง เป็นตะหวานเนาะ
แกงแซ่บหวาน จูมงามๆเด้อจ้ะ
ม่อมหน่อยๆหนึ่งครับผม
ฝนตกเบิดคืนเนาะจ้ะ
ครับ ขาเลิก
ลึก
กำลังงะเด้อครับงะบางเสาร์นี่
แม่นจ้ะ
กำลังงะ
งะวันตี 5นี่ด้านนี่ จูมงามๆเนาะจ้ะ
ครับ
ไข่
ไข่งามเลย ไข่ละโงกขาวจูนพูน
ขาวเด้อจ้ะ
พี่สองดอกน้ำหมายพูนไข่มัน ไข่ครับ นะ
จูมงามๆเนาะจ้ะ
ครับ กำลังผู
แม่นจ้ะ แดง
ครับ พวกขาว
เห็ดผึ้ง ผึ้งข้าว ผึ้งข้าว
ผึ้งเหลืองครับ
ขาวเด้อจ้ะ
งามเนาะ ใบตองตึงปกไว้เพิ่นเลยบ่ห้ำฝน เพิ่นเข้าหัวหยองเด้อครับ
ดอกงามเนาะจ้ะ
แซ่บไปเด้อเพิ่น
ดอกขาวเด้อจ้ะ
ครับ ดอกขาวครับผม แต่ดอกบ่ใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
ป่านี่มันดอกบ่ใหญ่ครับผม ยังบ่ทันพ้อดอกใหญ่บ่
จุ่มงามอยู่เนาะจ้ะ
ครับ เผิ้งหัวหยองเด้อครับ
เผิ้งข้าว
เผิ้งข้าวบ่ ดอกงามเนาะ
แม่นจ้ะ
ใสดีครับผม
ล้างง่ายเด้อจ้ะ
เฮ็ดอีหยังน้องเพ็ญ โอ้ กินบ่ได้ดอกแนวนี้
บ่เคย
แดงครับผม
แม่นจ้ะ หลายอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นเฒ่าเบิดมาบ่ทัน
หลายแต่เฒ่า
แม่นจ้ะ
ปาด มันคืองามอีแม่ หัวหยองเด้อครับ
โอ้ย จูมเพิ่น
งามเนาะ โอ้ เจ้าของเพิ่นมาเลย หอยหวาน หอยหอม งอกเหลืองเด้อครับเหลืองจนสมเนาะน้องเพื่อน
จ้ะ เป็นเงาเลย
งามครับ ยางไกลเติบอยู่จังพอเนาะ เปื้อนแน่ครับมื้อนี้ฝนห่ำ แต่ว่าก็ล้างง่ายอยู่ดอกครับแช่น้ำเกลือล้าง ของเขาเด้อครับ
โยงเด้อจ้ะ จุ่มงามเด้อจ้ะ
บานหลายแห่งเห็นแล้ว
แม่นจ้ะ จุ่มนี่
กำเต็มมืออะไรเนี่ย
ใหญ่คักเนาะจ้ะ
งามแฮะ ปุ่นน้องเพชรเฮ็ดทะเลอยู่พุ่น มามามา
เป็นขาว
อือ
ยังเป็นอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวบ่ย่านหยังเปิ้น เขาเด้อครับ แต่ดอกลมเด้อครับ
นกเนาะจ้ะ
เนาะว้าวดอกต้น งามเนาะ
จ้ะ ป้าดตั้งเธอเลย ดอกบักไง
เอ้าได้บ่ข้างนั่น
เอาแต่ดอกนี้เนาะจ้ะ
ครับ
แข็งอยู่ได้ละดอก
ว่าเอาดอก จังสีของงาม
เนี่ยอุ้ยดอกหน่อยเพิ่นปาดเอาเพิ่น
ปาดเอาเลย
ดอกแม่เหลือง
ครับ คือโหด
อื้อ
ใหญ่คักใหญ่แน่
ขาเป็นขาเนาะจ้ะ
ขาเป็นขาดอกเป็นดอกเลย
ดอกหน่อย
ขาวเนาะ
จูงงามๆเลยจ้ะ
ครับ
เอาปอก
ไข่เพิ่นบ่ทาง
แม่นจ้ะ
ไข่เพิ่นครับ
เห็ดเพิ่นเขา อุ้ยเป็นกอเลย อันนี้ดอกหน่อยเพิ่นเนาะจ้ะ
เขาใหญ่บ่เนี่ย
เขาใหญ่
เขาใหญ่เนาะ
จ้ะ
เขาใหญ่เด้อครับ ไข่เห็ดละโงกขาวแม่นบ่
นี่จ้ะเดี๋ยวพิสูจน์ก่อน แม่นจ้ะ
มุมแม่มเนี่ยครับมื้อนี้
ฝนยังดิ่นเนาะจ้ะ
ครับฝนแห้งเอ้ยนกยูงกูนี่มันคืองามจ้ะ
พึ่งนกยูง ปอกอยู่เลิกแห้งเนาะจ้ะ
ดินงามดินหลวม ปอกอยู่เลิก
บ่เอาดอก เอ้ย
เขาบ่
บ่เถาขี้ดินโฝงใส่
ดอก
ขั้นฝนตกก็สิเป็นจังสีเด้อจ้ะ
เปลี่ยนเลย พุ่นดอกหนึ่ง
ขายาวๆเนาะจ้ะ
ขายาวดี เก็บเลยไหม ก็ลงอยู่ปะ
ไป
ดินกับบ่มีใบใหม่ครับผมก็เลยเปื้อนแห้งแต่ว่าล้างบ่ยากหรอกครับ
ป๊าดดอก นี่ต้นเขาใหญ่เด้อจ้ะ
งามเนาะ นกยูงใหญ่ครับผม ว่ามันได้หน่อยเกลือขี้ต้มบาน เขาเด้อครับฝนห่ำครับผม ขาว
ขาวเด้อ
เสียงน้ำประปาดอยเด้อครับ โอ้โหคนอยู่ ปลาดอยเพิ่นปล่อยลงไปใส่หมู่บ้านครับผม
เขาห้อยอง
หกขาว ขายาวกันขายาวดีเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะนั้นไม่เปื่อนอยู่ <laughs> น้องโยงแดงครับผม
มีหอยงัดไฟ
มีหอยงัดดอกหนึ่งแต่เสาบ่จัก
แม่นเป็นโอ้ย
เพิ่นออกมาใหม่เลยครับ
ออกมาใหม่ ขา
ขากำปะเนี่ย
ขา
เต็มมือ
กำบ่หง
หลายดอกอยู่เด้
แต่แต่สิเอาได้บ่ล่ะ บ่ได้เด้อ
ไหนพูดดอกหน่อยอยู่ลุม เก็บไป
นี่บ่
จ้าดอกนี้
เอาบ่ได้
อยู่ลุมอยู่ลุม
จูมไง
จะมันเปลี่ยน
ไข่เยอะจ้ะ
ไข่ขาว เนาะ
แม่น
มือ
ดอก
ไงครับ นี่ครับ ยังเหลืองงามอยู่เด้อครับ
แม่นจ้ะ ถือฝนสีเลยสีดเนาะจ้ะ
ครับ เก็บเลยไหม ดอกงามก็ยัง
กำลังมืนตาติ
โอ้ยจุ่มหนึ่งอยู่เลาะกระตา นกยูงเด้อ นี่พูนตั้งผลสองดอกอีแม่
นะ
โอ้ เฮ็ดอีหยังอีแม่ เฮ็ดเพิงหยัง
ตัวยังเด้อหมู
บ่เอาเนาะ มันม่อมม่อมแม่ม ล้างออกกับข้าวจนพูนเดี๋ยวสิทายบัดล้างให้เบิ่งนำครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ
ม่อมแม่ม
ไข่เพิ่นเนาะจ้ะ
เฮ็ดเพิงอีหยังน้องเพิ่น
บ่จัก
เพิงถามบ่ เนาะ
อาสิแม่น
หลายแห่ครับ
บ่เก็บเด้อจ้ะ
เอ้าว่าแต่สิบ่ได้บายของใหญ่มื้อนี้
ดอก
บายแล้วครับของใหญ่ เก็บมาโดนแล้วเต็มแล้วบ่กระตา
เต็มแล้ว
เต็มแล้วครับ เอาใส่ ปู ต่อครับ นกยูงเด้อครับ
เป็นเงาเลยเนาะจ้ะ
ดอกนั้นได้บ่
ได้
แข็งบ่
แข็งสอง
นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
สอง
หมุนติวๆเลยบาด
เอ้ย
เพิ่งสาดเด้อครับ
หน้าห่อ
แล้วบอกบ่น้องเพื่อน
จ้ะ
ดูกันต่อครับ ออกเด้อครับ เอาแต่ตัวนี้ครับ ตัวจูม บานบ่เอา
มาเอา
ขาวเนาะ ปีไหม ดอกนึง เดี๋ยวไปข้างโพนว่ามันไข่เห็นจักแม่นจักบ่ ไปเบิ่งกันเด้อ
จ้ะ
ว่าเตะ มีคนย่างเตะหรืออีหยัง หรือล้มเองบ่
เตะหัก
เตะเนาะ หมวกเหลืองครับ
ไข่เด้อจ้ะ
ขาว
ตัวนี้บ่เอาเนาะจ้ะ
นกยูงครับ
บ่เอา
แต่ดอกเดียวเนาะ
จ้ะ ไข่ละโงกเนาะจ้ะ
นี่ ขึ้นช่วงบ่ายช่วงเที่ยงเนาะ ตอนนี้เที่ยง ตัวใหม่เนาะ
จ้ะ ไงเนาะจ้ะ
ที่ดินมาฟงใส่ก็งามแห้งเนาะ
งามจ้ะ
ไข่ออกใหม่เนาะ
ไข่ มาเสาก็ย่างมาเนาะจ้ะ
ครับ ครับก็จะงามเนาะ ครับผมในเวลาอวยแล้วเด้อครับผม ฝนแห้งครับผม มื้อนี้ก็สิได้ประมาณส่ำนี้ล่ะครับ
จ้ะกระโจกไม้อยู่เนาะจ้ะ
ครับกระตาก็ใหญ่อยู่
จ้ะส่วน
กระตานี่ก็สิประมาณครึ่งกิโลเนาะ
แกงหนึงเนาะจ้ะ
แกงหนึง
ครับฝนตก
ครับก็สิถึงเครื่องดีจักบ่
เครื่อง
เครื่องยังเนาะ
จ้ะ
ครับกระตานี่ก็ยกๆเบิ่งอีแม่ได้จักโล
3-4 โล
3-4 โลครับผม
ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดละโงกขาวเนาะจ้ะกับ เห็ด นกยูงเนาะจ้ะ
ครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเนี่ยเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมว่าสิเอาสองกระตามื้อนี้ก็บ่ได้ครับฝนแห้ง ก็สิอวยเมื่อก่อนครับผม มื้อใหม่มื้อหน้ามื้อในจังรุ่นต่อครับก่อนเสียมลาค่าจากก็ขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผม ให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมอำลาพระจากแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ